เรามาดูจุดหย่าร้างหรือความรักไม่สมหวังค่ะ อันนี้ชัดเลยนะเข้ามาดูกันเลยนะคะนะต้องดูจุดอายุด้วยนะคะ เห็นไหมฮะ อันนี้ชัดเจนมาก เส้นจากอังคารต่ำเห็นไหมฮะเราพูดไปหลายครั้งแล้วในมือซ้ายนะอังคารต่ำคือเรื่องความรักเรื่องคู่ครอง เส้นจากอังคารต่ำวิ่งเข้าชน เห็นไหมฮะหยุดตรงนี้แล้ว นะคะเราเรียกว่าชนหรือหยุด นะคะ แล้วเมื่อเส้นเสาเมื่อเส้นเราเรียกว่าเส้นอังคารต่ำวิ่งเข้าไปหยุดในเนิน นิ้วกลางคือเนินเสาวิ่งจากเส้นจากอังคารต่ำวิ่งเข้าไปหยุดในเนินเสา นะคะหยุดหรือชนเหมือนกัน นะคะเมื่อหยุดตรงนี้ และไม่ไปเชื่อมกับเส้นนี้เราเรียกว่าเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่อยู่อาศัยด้วยความเสียใจถ้าจะอ่าน ตามที่ยังไม่ได้แปล จะเสียใจเรื่องความรักและก็ต้องย้ายที่อยู่อาศัยเสียใจเรื่องความรักแล้วก็ย้ายที่อยู่อาศัยคือจุดหย่าร้าง เลิกล้างกันค่ะ จุดที่เลิกล้างกันจุดนี้อันตรายถ้าถามว่ามาอยู่ตรงนี้นะคะบริเวณเส้นใจเนี่ยนะคะมันกำลังเส้นใจกำลังจะเชิดขึ้นอายุตรงนี้จะอยู่ที่ประมาณสี่สิบหกค่ะ ช่วงนั้นเงินทองไม่ถือว่าดีเลย นะเงินทองไม่ถือว่าดีฉะนั้นให้ระวังตรงจุดนี้นะคะอายุประมาณสี่สิบหกทั้งทั้งที่ที่ถอยหลังกลับมาห้าปีที่แล้วเห็นไหมฮะเกิดสามง่ามหรือวิกตอรี่ขึ้นช่วงนั้นการเงินการทองดีมาก นะดีมากเลย นะดีปุ๊บมันดีมาได้สามปี พอตรงนี้ตัดเข้ามาเริ่มถอยหลังลงแล้วฉะนั้นทุกคนมีจังหวะของชีวิตค่ะ เมื่อมาหาดิฉันดิฉันจะวางแผนให้และบอกจุดอายุที่ควรระวัง นะคะ เอาคุณจะได้เงินนะตรงนี้สมมติมาหาตรงนี้คุณกำลังจะได้เงินนะแต่เงินตรงนี้ พอได้ไปสักสองปีระวังการใช้จ่ายหรือลงทุนนะอะไรเนี่ยเราก็จะเตือนไว้ให้นะคะฉะนั้น นำพาไปสู่การหย่าร้างแล้ว บอจี้เลยจบแล้วพอจะดีก็เงินหมดซะแล้ว นะคะ นี่คือ ดูง่ายๆไม่ยากนะคะ ลายมือคือลายแทงของชีวิตอาจารย์พัชนีไม่ได้วิเศษตรงไหนเลยดิฉันเป็นคนแปลภาษาลายมือให้คุณรู้ตัวล่วงหน้าเท่านั้นเอง อย่างลูกค้ามาหาดิฉันเนี่ย ถ้าดวงพร้อมดิฉันบอกว่าถ้าคุณทำธุรกิจนะคะ ประคองต่อไปแล้วในปีหน้าหกแปดประมาณกลางปี ถ้าคุณไม่ดีกว่านี้ นะคะ จะดีไปสามปีปีหกแปดกลางปีจะเริ่มถ้าไม่ดีกว่านี้คืนเงิน ลูกค้าก็จะถามว่าผมดีเท่าไหร่คุณขายเต้าหวยก็รวยแบบเต้าหวยคุณขายที่ดินก็รวยแบบที่ดินเขาบอกอ้าวผมขายที่ดิน ผมจะได้เท่าไหร่ คุณขายแปลงใหญ่แปลงเล็กคุณทำกำไรอยู่ที่มันสมองของคุณค่ะนะคะอยู่ที่มันสมองของคุณ นะคะอยู่อยู่ที่มันสมองของคุณที่จะ ทำนะคะว่าคุณจะได้ไอเดียความคิดยังไงเราก็ต้องมาคุยกันเท่าไหร่อีกว่าจะทำยังไงแล้วก็มาวางแผนฉะนั้นบางคนบอกว่ามหาอาจารย์พัชนีทำไมต้องถามจุกถามจิกดิฉันไม่ใช่เป็นคนคนเกิดวันเสาร์คนเกิดวันอาทิตย์จะต้องไปถูกกับตำไอ้นู่นถูกกับอาชีพนี้อาชีพนี้ เราต้องมาคุยดิฉันเป็นที่ปรึกษาค่ะ นะคะ ไม่ใช่ว่าดวงดีแล้วก็ไปขายเพชรขายพลอยอ่าแล้วจะรวยทั้งทั้งที่ทำงานเงินเดือนวันหนึ่งสามร้อยกว่าบาทอ่าทำทำเงินรายได้เนี่ย วันละสามร้อยกว่าบาทแล้วอยากหมอดูบอกให้ขายเพชรคุณก็เจ๊งตั้งแต่คิดแล้วเพราะเพชรจริงเนี่ยราคามันต้องลงทุนเป็นร้อยล้านมันต้องมีเหตุมีผลนะคะ โอเคค่ะ